สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกครั้งกับ Delta Squad นะครับกับเกม Minecraft ในโน้ตบุ๊กอ่าอย่างที่คุณเห็นนะ นี่เป็นประตูสามบล็อก ทำได้แค่สองบล็อกตอนนี้ผมทำสามบล็อกได้แล้วเอาละเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทำกันยังไง ผมจะทำเป็นโครงแล้วกันนะครับผมไม่ผมไม่เอามุดใต้ดินนะมันลำบากมากเลย เมื่อกี้ เออ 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 นี่ครับผมทำอย่างนี้ครับผม ความสูงครับ สามบล็อก ลึกประมาณสามบล็อก สูงสามบล็อกลึกสามบล็อกนะครับผม อ่าแล้วก็วางเข้าไปเลยแล้วทำเป็นช่องว่างอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้นะตามทันนะ เออนี่ เออไปเลยครับ นี่ครับผม นะครับ เอ้ย เออ นะครับผม เราก็มาทำอย่างนี้นี่ครับตอนนี้ได้เหมือนกับประตูสองบานแล้ว คล้ายๆสองประตูสองบานเลยนะใช่ป่ะเออไม่ยากไม่ยาก เออสกายก็มา โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสบายแล้วครับ นี่ ไม่ยากแล้ว ใครยังทำไม่เป็น ดูไว้ เอาละครับนี่คือตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นพื้นเหยียบปกติของคนแล้วนะเออ นี่ครับผม จะเปิดไว้ให้คุณ นี่ครับ ถ้าคุณจะเดินข้ามก็จะประมาณนี้เลย อืม อืมมันค่อนข้างแหลกๆช้าๆไม่เป็นไรครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยครับ นั่นไงดีกูตกอีกอ่ะไม่เป็นไร เราจะมาทำอีกข้างหนึ่งครับผม เพื่อ คนที่ยังตามไม่ทัน เออ เอาละครับ อย่างที่คุณเห็นครับ เหมือนเดิมเลย นี่ครับ พูดตรงทำบนอากาศนี่มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับแนะนำให้ลองดู <laughs> โอเคครับ นี่ครับแต่ก่อนคนเขาจะชอบวางสายแบบให้เป็นสองแถวไปแล้วทำสายเดียวไปเลยดีกว่าเปลือง จริงๆจากใจเลย ความจริงทำสองบานคุ้มกว่าแล้ว แต่สามบานนี่คือแบบพวกชอบฮารุฮารานะฮะ นะ นี่ครับ เหยียบได้ครับสองอันครับจบ game over Delta win ไปแล้วนะ นี่ครับ เดินมาติดนะได้เหมือนกันนะเหมือนอันนี้เป๊ะครับดู อันเดียวกันนะครับ แปะนะ โอ้ โอเคครับผม เสร็จแล้ว สวัสดีครับ